สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตในราศีมีนก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยเนาะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมีนดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วมันใช่คุณก็สามารถดูได้เช่นกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณและเขา Devil คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรได้ หรือคุณไปเจอกับ ความรักความสัมพันธ์ ที่ตัวคุณเองก็หา คำตอบไม่ได้เหมือนกันว่า ทำไมมันลืมไม่ได้นะ ทำไม รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันผิด รู้ว่ามันต้องเป็น friend with benefit รู้ว่ามัน มันทำให้ตัวมันเป็น toxic แต่ก็ยัง แต่ก็ยังวนอยู่แล้วก็งงๆกับตัวเองว่าทำไม ขอไพ่ให้กับสถานการณ์ในอดีตของมีนลัคนามีนหน่อยนะคะ Empress ค่ะ Hierophant นะคะ หนึ่งไม้เท้า The World เนาะ สถานการณ์ปัจจุบันของมีนลัคนามีนนะคะ สิบถ้วย ห้าเหรียญ Judgment เด็กเหรียญ อือฮึ ขอให้แนวโน้มความสัมพันธ์นะ มีนลัคนามีนคุณกับเขาอะ โอเค อ่า ขยายเดวิลหน่อยจ้ะ เก้าดาบ Strength Knight ถ้วย โอเคค่ะ จากหน้าไพ่แล้ว บางท่านที่ราศีมีนลัคนามีนมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นตัวจริงไปเป็นการ คอมมิตเมนต์ เพราะว่า มีใครตั้งครรภ์ในความสัมพันธ์เนี่ย มีคนที่จะต้องรับผิดชอบ มีคนที่ต้องรับผิดชอบ มีคนที่จะต้องแก้เรื่องปวดหัว แก้เรื่องราวของตัวเองที่ไปช้อปปิ้ง happy to shopping มา แล้วมาทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันบางคนมันเลยเถิดค่ะ บางคนมันเลยเถิดกลายเป็นอยู่ดีๆก็จะต้องมีครอบครัวกระทันหันขึ้นมา มีการตั้งครรภ์ มีการจดทะเบียน มีการรับรองบุตรเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันทำให้หลายๆท่านเนี่ย จบสถานะแบบความแซ่บไปในทันทีทันใด เพราะมีความรู้สึกว่าต้องไปรับผิดชอบ สถานการณ์ปัจจุบันด้วยด้วยความที่มันไม่ได้เกิดมาจากความรักอะ คนที่ได้หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ใช่ชาวราศีมีนทั้งหมดนะ บางท่านที่ได้หน้าไพ่เนี้ยมันเกิดความเบื่อหน่ายหน่ายแหนง มีความรู้สึกละเลย มีความรู้สึกสัมผัสไม่ได้ถึงความรัก คิดว่ามันน่าจะดี มันเป็นเหมือนกับอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกว่าตอนที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะ เรารู้สึกดีมากเลย ว่าถ้าได้เขามามันจะต้องแฮปปี้แน่ๆเลย แต่พอได้เขามาจริงๆ คุณพระ <laughs> มันไม่ work อย่างที่คุณคิดไง มันกลายเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่านี่เป็นกรรมอะไรของฉันเนี่ย ฉันอยากได้โอกาสใหม่ในการเลือกคู่จังเลย ไม่อยากได้คนนี้เลย มันปุบปับ มันปุบปับ แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ พอได้มาจริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่ มันไม่โอเคนะ มันเป็นอะไรที่แต่ว่ายังคงพยายาม maintain กันต่อไป เพราะว่าบางคนอย่างที่บอกมีลูกแล้ว มันก็เลยต้องแบบ อ่ะ ต้อง continue นะ ต้องสู้กันต่อไป คู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ มังกร พฤษภ กัน ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู รวมถึงชาวธาตุน้ำเนอะ มีนกรกฎพิจิก อันนี้มาครบง่ายมาก ไหนมาดูซิ ขอไพ่ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ห้าถ้วย High Priestess ห้าเหรียญ มันเป็นความอึดอัด มันเป็นความเสียใจนะ อืม บางคนเนี่ย มันเป็น มันเป็นไพ่เหมือนคนที่ไปเผลอไปตั้งครรภ์หรือเผลอไปเจอสถานะของคนที่เขาแบบ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองก็ไปมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วมันรับผิดชอบไม่ไหวอ่ะ มันรับผิดชอบไม่ไหว ขอไพ่เขาหน่อยแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ชาวราศีมีนลัคนามีน คู่กรณีเป็นชาวธาตุไฟได้เลยนะเนี่ย เมษสิงห์ธนู อืม ไพ่แถวบนค่ะ ความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ เพราะนี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ผิดหวังเสียใจอย่ามีน บางคนในคิดว่าได้เจอคนดีเจอคนที่ใช่แล้วแต่ไปไปมาๆเขาเอาคุณไปเป็นตัวสำรองไปเป็นเบอร์สอง second hand ซะอย่างนั้นนะนะ ขอไพ่ให้ High Priest หน่อยสิไม่อยากอ่านอย่างนี้เลย Magician สิบถ้วย แต่ใช้อ่านยังไง ในเมื่อฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เมื่อเขามีครอบครัวแล้ว มันเลยเป็นไพ่ให้ตัวเองต้องอับเปหิออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้แบบผู้แพ้ ในบางท่านถึงออกมาทั้งทั้งที่มีน้อง บางท่านโอเคไม่ได้มีน้องก็ยังดี แต่ออกมาด้วยความรู้สึกแบบทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงต้องมาเจอความรักความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่แฟร์เลยอะ บางคนพ่อแม่ไม่ปลื้มด้วย เขาไม่ปลื้มไม่พอพ่อแม่ไม่ปลื้มอีก มันเลยเป็นไพ่ของคนที่ต้องรีบ move on ออกมาแล้วคู่เขาดุมาก คู่เขาดุมาก มันไม่ work มันไม่ไหวนะคะ แล้วตัวเขาเป็นยังไง ตัวเขาเองรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจบลง วันใดวันหนึ่ง เขาจะพูดว่าไง เขาไม่ได้อยากให้คุณไปไกลกับเขาขนาดนั้น แต่อยากให้คุณรออยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันเป็นที่ของคุณโดยที่ไม่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคนของเขาอะ มันเป็นฟีลแบบนั้นได้ด้วยนะ ไม่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคนของเขาอยู่ในที่ของคุณ อยู่เงียบๆ เขาก็เครียดเหมือนกัน เขายังอยากมีคุณอยู่ อันนี้บอกได้ แต่ว่ามีคุณอยู่โดยที่ก็มีคนของเขาอยู่ด้วยเช่นกัน แล้วคนของเขาก็ยังดุ คุณไหวไหมอะ นึกออกไหมคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สามดาบค่ะ สิบเหรียญ ห้าดาบ แล้วก็ไพ่ในถ้วย พี่บอกแล้วว่ามันจะมีการยื้อให้อยู่ไว้เป็นครอบครัวที่สอง ครอบครัวที่สาม แต่ว่าอยู่แบบ third party นะจ๊ะ ไม่ได้อยู่แบบเขาเลือกคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ย อยู่แบบเราสองสามคน สี่คน ห้าคนเงี้ยอยู่ไป ซึ่งแบบมันขึ้นอยู่กับคุณชาวราศีมีนที่ได้หน้าไพ่นี้ว่าคุณจะไหวไหม แต่มัน toxic อันนี้บอกได้เลย แล้วมันไม่ใช่ไพ่ฝั่งบุญ ไม่ใช่เป็นไพ่ฝั่งกรรมด้วย ดึงดูดกันมานะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแบบว่าแล้ว เออ เขาจะทำยังไงต่อไป ขอไพ่ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป คิงถือดาบ เด็กถือถ้วย เก้าไม้เท้า คิงถ้วย เขาจะยื้อคุณไว้ด้วยความรัก บอกคำว่ารัก เขาจะพูดว่ารัก เขาจะพูดว่าแบบอยากให้อยู่ตรงนั้น แต่เขาก็จะทำร้ายจิตใจคุณ อารมณ์เหมือนตบจูบอะเนาะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่ว่าผีเข้าผีออกมากค่ะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย ยิ่งถ้าเป็นชาวราศีตุล ชาวธาตุลมอะ มัง ชาวราศี ตุล มิถุน ตุล กุม อ่ะใช่ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเหนื่อยมากๆ แต่เขาก็จะบอกว่าเขารักคุณนะ แต่เขาก็จะทำร้ายจิตใจคุณด้วย คุณต้องดูแล้วกันว่าคุณชอบสไตล์นี้หรือเปล่า นะคะ ชอบแบบนี้หรือเปล่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ ไพ่สิบไม้เท้า แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่บอกว่า บางปัญหาเขาก็ไม่ไหวจะแก้ไขแล้วเหมือนกัน ถ้าตัวคุณเองสามารถตัดใจได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้ก็เชิญ เพราะตัวเขาเองก็ไม่อยากจะแบกรับแล้ว ถ้าคนที่ได้หน้าไพ่นี้เจอแบบนี้เนี่ย พี่ก็สะอึก แต่ก็นี่มันคือสิ่งที่เขาอยากบอก แต่เขาไม่ได้เดินมาบอกนะ ถ้าเดินมาบอกจริงๆ พี่ว่าคุณคงแบบ โอ๊ย อะไรเนี่ย อืม คุณดิวอยู่กับคนที่ค่อนข้างรักตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ รักตัวเองเป็นพิเศษนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มค่ะ ให้ชาวราศีมีนลัคนามีนที่ได้หน้าไพ่นี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้หน้าไพ่นี้ นี่คือเรื่องราวของใครก็ไม่รู้ หรืออาจจะไม่ ไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ อ่ะ ไปดูกันค่ะ มาค่ะ กับสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะ บางท่านเนี่ย พี่เมย์ลองเปิดไพ่ขึ้นมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนถูกดิว เนี่ย มันเป็น wife แล้วอะ มันไม่ใช่แค่ แค่คนที่เป็นความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก คือมันก็ลึกซึ้งถึงขั้นกันเป็นสามีภรรยากันแหละ แต่ว่า โดยพฤตินัยอาจจะไม่ใช่ทางนิตินัย ทางเอกสารไม่มี แต่โดยพฤติกรรมมันใช่อะนะ บางคนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าแก่การเสี่ยง แต่บางท่านการคุ้มค่าแก่ความเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้ของไพ่ Merchant เนี่ย มันคุ้มค่าแก่การเสี่ยงโดยการที่ถ้าคุณเลือกที่จะหันหลังเดินจากมา มันอาจจะเหมือนการถูกทอดทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อใดที่คุณหลุดจากความสัมพันธ์นี้แล้วมาเป็นโสดได้อะ คุณจะเป็นคนที่มีค่าขึ้นมาทันที คนที่มีค่าในที่นี้ หนึ่ง หมายถึงคนที่สามารถที่จะ มีคนมาเห็นค่าของเรา รักเรา ดูแลเรา หรือแม้แต่คนที่มีเงินเลยก็ได้ คือโสดแล้วรวยอะ เป็นฟีลนั้นอะ สรุปคนที่ได้หน้าไพ่เนี้ย แล้วตกในสถานการณ์เนี้ย ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ มันอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนของคุณ คุณมีโอกาสที่จะได้รับ ของขวัญของที่ดี ไพ่บูเก้กับกิฟต์มันเป็นความหมายเดียวกันคือของฝากของขวัญของมีค่านะ แต่ของมีค่าสำหรับบางท่านที่เลือกที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป บางคนของมีค่าของคุณมันค่อนข้าง toxic มันเหมือน เหมือน มันเหมือนของล่อโจรอะ มันเป็น feel แบบนั้นอะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ถ้ามันไม่ได้โสด แล้วมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic แบบนี้มันคุ้มค่าที่คุณจะแลกที่คุณจะรอที่คุณจะเสี่ยงหรือเปล่า การเดินทางในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีการเดินทางที่มันน่าลุ้นมากกว่านี้ละ แต่ตัวคุณไม่ได้ถือซะว่าโชคร้ายซะทีเดียวนะ เพราะว่ามัน ตัวคุณเองสัมผัสได้แล้วรู้ได้ว่ามันมีเรื่องของ สองจิตสองใจว่าจะแลกดีหรือไม่แลกดี ถ้าตัวคุณมีความรู้สึกสับสน รู้สึกว่าไม่โอเค ถ้ามันเริ่มเริ่มรู้สึกสับสน นั่นแปลว่ามันเริ่มมีการตีกันในหัว นั่นถือว่าดี เพราะอะไร เพราะยังมันยังมีสติยั้งคิดว่า เราควรจะทำแบบนี้ดีไหม หรือเราควรจะทำแบบนี้ดี แต่ถ้ามันเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็โอเครับได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ third party ก็ได้ อะไรก็ได้ อันนั้นแหละ อันนั้นเป็นความความคิดที่มันน่ากลัว ถ้าสับสนน่ะ มันโอเค เพราะว่าไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมาบอกมันคือความวิตกกังวล มันคือภาวะความวิตกกังวล แล้วภาวะของสภาพการที่มัน control ไม่ได้ คุณ control เขาไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณ control ได้คือความคิดของคุณ ลองดูนะคะ ชีวิตของคุณเช่นกัน คุณ control มันได้ คุณบังคับมันได้ บังคับให้ ผิดชอบชั่วดี ถ้าคุณรู้ มันสามารถไปต่อได้ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แค่แบบเราอาจจะรู้สึกว่าเราเสพติด เราไม่มีสติหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าคุณไม่มีสติ นั่นแปลว่าคุณมีสติอยู่นะ แล้วค่อยๆตั้งสติให้ดี แล้วค่อยๆเริ่มแก้มันไปทีละปัญหา แล้วคุณจะสามารถพบทางออกนะคะ จบไปแล้วกับการอ่านดวงความรักของชาวราศีมีนและลัคนามีนค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ว่าเวลาเอ่อเวลาพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ